สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามอาหารที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้คลายความเครียด แถมยังนอนหลับสบายได้ดีอีกด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็งตับ ทั้งปัจจัยสาเหตุรวมถึงวิธีการรักษาและการป้องกัน ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปพบกับสาวหล่อในพื้นที่จังหวัดพะเยาค่ะ เธอสามารถสร้างกำลังใจให้กับใครอีกหลายหลายคนที่ต้องการหาอาชีพเสริมได้ เป็นเพราะอะไร พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดีย และโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ หก เส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัย ความสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตร ระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตร เพื่อประกาศศาสนา เผยแผ่ ข้อวัด ข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาท ตามหลักคำสอนของพระศาสดา ให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืน สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สอง ชื่อบัญชี พระเทพปริยติสุทธี ยงยุทธทองสุข สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง หก ห้า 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 ห้า
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ ตามที่เราทราบกันนะคะว่าอาหารนั้นมีความจำเป็นกับร่างกายเป็นอย่างมาก และถ้ายิ่งเราทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์มีคุณค่าสารอาหารยอดเยี่ยม แล้วก็จะส่งผลดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจของเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่มีชื่อว่าเซโรโทนิน มีอาหารหลายอย่างทีเดียวนะคะ ที่พอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถที่จะสร้างสารเซโรโทนินขึ้นมาได้ ยิ่งมีสารเซโรโทนินมากเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึกคลายความเครียดและนอนหลับสบายได้มากขึ้นเท่านั้น อาหารอะไรบ้างที่สามารถสร้างเซโรโทนินได้ แล้วเราควรจะหากินบ่อยๆ วันนี้มีข้อมูลมาฝากกัน แล้วยิ่งมีเซโรโทนินมากๆ เราก็จะลดความเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าได้ด้วย มาติดตามด้วยกันค่ะ สารเซโรโทนินเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราผลิตได้เองตามธรรมชาตินะคะ จัดเป็นสารสื่อประสาทที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม ความคิดและอารมณ์ค่ะ ถ้าเกิดร่างกายมีสารชนิดนี้ในปริมาณที่สมดุล จะทำให้เรารู้สึกมีความสุข ช่วยลดความเครียด ลดความวิตก ลดอาการของโรคซึมเศร้า ช่วยทำให้นอนหลับได้ดี นอกจากนี้ก็ยังส่งผลถึงพฤติกรรมที่เราแสดงออกในแต่ละวันด้วย ถึงแม้ว่าสารเซโรโทนินจะเป็นสารที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นได้เอง แต่เราก็สามารถเติมให้กับร่างกายได้ด้วยการกินอาหารเหล่านี้ค่ะ ไข่ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการช่วยลดโรคซึมเศร้า ได้แก่ไอโซลิวซีน ที่จะสามารถช่วยการทำงานของระบบประสาท ลิวซีนสามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง และฟีนิลอะลานีนที่สามารถช่วยเพิ่มความรู้สึกกระฉับกระเฉง รวมถึงสามารถช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ด้วย ถั่ว ถั่วหลายชนิดจะมีกรดไขมันโอเมก้าทรี ช่วยทำให้เซโรโทนินในร่างกายทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้กินอาหารประเภทถั่ว และอาหารที่ทำมาจากถั่ว เช่น น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ เนื่องจากสามารถทำให้ระดับเซโรโทนินในร่างกายเพิ่มขึ้นได้ ผักโขมที่มีกรดโฟลิกมากเมื่อเทียบกันกับผักชนิดอื่นๆ กรดโฟลิกนี้ถือเป็นสารอาหารที่คนเป็นโรคซึมเศร้ามักจะขาดไป รวมถึงโฟลิกยังมีส่วนช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมองได้อีกด้วยค่ะ เมล็ดทานตะวันมีทริปโตเฟนในปริมาณมาก ซึ่งสารทริปโตเฟนนี้จะช่วยกระตุ้นการหลั่งของเซโรโทนินในร่างกายได้ รวมถึงสามารถช่วยควบคุมให้เกิดความสมดุลของสารเซโรโทนินได้อีกด้วย ฟักทองและเมล็ดฟักทองช่วยเพิ่มระดับของเซโรโทนินและเอนโดรฟินได้ รวมถึงเบต้าแคโรทีนในฟักทองก็ยังเป็นสารสำคัญที่ช่วยรักษาภาวะซึมเศร้าได้ นอกเหนือจากเนื้อฟักทองแล้วนะคะ เรายังสามารถกินเมล็ดฟักทองได้ด้วย เพราะมีสารอาหารที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง อุดมไปด้วยกรดโฟลิกที่สามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างสารเซโรโทนินได้ รวมถึงหน่อไม้ฝรั่งก็ยังมีส่วนช่วยในการแปลทริปโตเฟนให้เป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดและความวิตกกังวลได้ด้วย ขมิ้นมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์และสารต้านการอักเสบ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารเซโรโทนินและเอนโดรฟินได้ โดยขมิ้นชันนี้ถือว่าเป็นยารักษาโรคซึมเศร้าตามธรรมชาติเลยนะคะ มะเขือเทศเป็นผักที่มีเซโรโทนินสูง เมื่อเทียบกันกับผักชนิดอื่นๆ ใครที่กำลังมองหาแหล่งเซโรโทนินจากผักแล้วก็แนะนำมะเขือเทศเลยค่ะ กินแล้วมีส่วนช่วยปรับอารมณ์ของเราทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ไม่แพ้แหล่งเซโรโทนินจากเนื้อสัตว์หรือผลไม้ค่ะ ปวยเล้งอุดมไปด้วยทริปโตเฟนที่มีส่วนช่วยกระตุ้นเซโรโทนินและโดปามีนทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น อีกทั้งยังมีโฟเลตที่ช่วยสร้างโดปามีนได้อีกทางหนึ่ง พร้อมด้วยวิตามิน บี ที่เข้ามาช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้อีกเช่นเดียวกัน มันเทศเป็นแหล่งของเซโรโทนินที่สามารถช่วยปกป้องเซลล์สมอง กินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิต ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น ซึ่งนอกไปจากเซโรโทนินแล้ว มันเทศก็ยังมีเบต้าแคโรทีนมาช่วยต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยค่ะ กล้วย กินแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะคะ เพราะว่ากล้วยจะส่งผลต่อทริปโตเฟน กรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยสร้างเซโรโทนิน อีกทั้งยังมีส่วนช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ นอกจากนั้นยังมีโพแทสเซียม วิตามิน บี หก และไฟเบอร์ที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ สับปะรดมีทริปโตเฟนที่มีส่วนช่วยสร้างเซโรโทนินในสมองมาช่วยต้านความเครียด ลดซึมเศร้า พร้อมด้วยโบรมิเลนที่จะมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ กีวีเป็นแหล่งของเซโรโทนินที่มีส่วนช่วยลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนอกไปจากเซโรโทนินแล้วนะคะ ในกีวีก็ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสุขภาพโดยรวมอีกด้วยค่ะ ลูกพลัมมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเซโรโทนินได้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้งอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งถือเป็นวิตามินที่ดีต่อสุขภาพหลายๆประการ รวมไปถึงการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคได้อีกด้วย อย่าลืมนะคะ เมื่อความเครียดของเราลดน้อยลง ความสุขของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกเหนือจากการกินอาหารคลายเครียดแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งวิธีการคลายเครียดที่ไม่ควรจะมองข้าม นั่นก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็งตับพร้อมทั้งวิธีการในการป้องกัน ซึ่งคุณก็สามารถทำได้เองง่ายๆ สักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคมะเร็งตับ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยและทั่วโลกนะคะ สืบเนื่องจากเซลล์ตับเนี่ยมีการขยายตัวอย่างผิดปกติ แล้วทำให้เกิดก้อนเนื้อขึ้นมาในตับนั่นเองนะคะ ดังนั้นในวันนี้ช่วงคนทันโรคจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็งตับให้มากยิ่งขึ้น ทั้งปัจจัยสาเหตุวิธีการป้องกันและการรักษาไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
ถ้าแบ่ง ระยะของโรคตับออกเป็นสี่ระยะ คือระยะเริ่มต้น ระยะปานกลาง ระยะลุกลาม และก็ระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับ พบว่า คนไข้มีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ที่จะมาพบแพทย์ด้วยการเป็นตับมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นนะครับ อีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาในระยะปานกลางนะครับ แล้วก็ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาในระยะที่ลุกลามนะครับ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะสุดท้ายนะครับ เคสแรกที่ผมให้ดูเนี่ยก็คืออยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มาในระยะสุดท้ายแล้ว เคสที่สองเนี่ยอยู่ในระยะลุกลาม ก็คือมีก้อนมีขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นความจริง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรารวมกันนะครับ คือเอาระยะลุกลามนะฮะ ระยะระยะปานกลางเนี่ยมารวมกันเนี่ย ก็คือเศษสองส่วนสามของคนไข้ที่เป็นมะเร็งตับที่มามาหาเราในเวชปฏิบัติทั่วไปเนี่ย เป็นระยะที่ รักษาไม่ค่อยหายขาดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นระยะที่เกินระยะเริ่มต้นไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคนที่เป็นมะเร็งตับในประเทศไทยเนี่ยติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับนะครับ แล้วในคนที่เป็นมะเร็งตับต่อจากไวรัสบีเนี่ยมักจะมีตับแข็งร่วมด้วยเสียเป็นส่วนใหญ่ครับ มีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นมะเร็งตับอันเนื่องมาจากไวรัสตับอักเสบซี ไวรัสซีเนี่ยขั้นตอนของมันเนี่ยมันจะต้องผ่านขบวนการตับแข็งก่อน แล้วถึงจะเป็น มะเร็งตับนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยอีกครับ คือสมมุติว่าเป็นไวรัสซีนะครับ แล้วเราตรวจว่ามีตับแข็งนะครับ ถ้าเอาง่ายสุดนะครับ ก็คือเจาะเลือดดูธรรมดาเสียเงิน โรงพยาบาลเอกชนสองร้อยบาทเนี่ยคือตรวจเกล็ดเลือดครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เป็นไวรัสซีนะครับ เกล็ดเลือดต่ำกว่าแสนห้าแสดงว่ามีตับแข็ง อันนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วครับ เพราะฉะนั้น สองกลุ่มเนี่ยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จะเป็นมะเร็งตับแล้วครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ตับแข็งจากสาเหตุใดๆก็ได้ครับนะครับ จะเป็นจากแอลกอฮอล์ เป็นจากไขมัน ตับคั่งไขมันก็ได้นะครับ แต่คนไข้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีนะครับ ยิ่งมีไวรัสมาก คุณยิ่งมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับมากนะครับ อาการอะไรที่ก็จะมาหาพบแพทย์นะครับ มีอาการจุกแน่นท้องครับ โดยเฉพาะยิ่งเจ็บชายโครงขวานะครับ น้ำหนักลดเบื่ออาหารนะครับ คลำได้ตับโตนะครับ มีอาการตัวเหลืองหรือว่ามีน้ำในช่องท้องนะครับ บางรายอาการนำครั้งแรกคืออาเจียนเป็นเลือด เนื่องจากเส้นเลือดขอดในหลอดอาหารแตกนะครับ บางรายเนี่ย ก้อนเนี่ยอยู่ใกล้ผิวตับนะครับ แล้วก็มันโตเร็วทำให้มันปริ พอมันปริก็มีเลือดออกจากที่ผิวตับทำให้ความดันตกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการที่มาในระยะที่ค่อนข้างที่จะเป็นเยอะแล้วทั้งนั้นครับ ระยะของคนไข้ที่มาหาหมอเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงวิธีการรักษานะครับ ถ้ารักษาในระยะเริ่มต้นมีอะไรได้บ้างนะครับ มีได้ตั้งแต่การเปลี่ยนตับนะครับ การผ่าตัดเอาก้อนที่เป็นเนื้อออกนะครับ การจี้ด้วยความร้อนนะครับ เราจะมีเข็มซึ่งปักไปตรงกลางของก้อนเลยนะครับ ปลายเข็มเนี่ยจะ สร้างคลื่นความร้อนขึ้นมาแล้วจะเผาก้อนนี้ได้นะครับ ให้ผลใกล้เคียงกับการผ่าตัดนะครับ หรือการใช้สารเคมีอุดก้อน เดี๋ยวผมจะมีในรายละเอียดนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับในในระยะเริ่มต้นกับระยะปานกลางนะครับ แบ่งออกเป็นสองอย่างนะการรักษา ถ้าเผื่อเป็น หวังหายนะครับ ก็คือหนึ่งทำการผ่าตัด หรือถ้ายังก้อนเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งการจี้ด้วยความร้อนเนี่ยเหมาะสำหรับก้อนที่ขนาดไม่เกินสามเซนนะครับ หรือในกรณีที่สามคือทำการเปลี่ยนตับ นะครับ เปลี่ยนตับเนี่ยคือก้อนยังไม่ใหญ่ แล้วตับแข็งเป็นเยอะ แล้วมีเงินในกระเป๋าเยอะนะครับ ก็สามารถรักษาด้วยการเปลี่ยนตับได้นะครับ ก็คือเอาตับแข็งออกไป เอามะเร็งตับออกไป รักษาสองโรคเลยทีเดียว อันนี้เป็นการรักษาเพื่อหวังให้หายเลยนะครับ กับการรักษาอีกแบบหนึ่งคือรักษาแบบประคับประคองนะครับ คือการฉีดยาเคมีบำบัดเข้าก้อนนะครับ ร่วมกับการอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมะเร็งนะครับ เรารู้ว่าเซลล์ตับที่ผิดปกติเนี่ยมันจะชอบจับกับไขมันบางอย่างนะครับเราก็เลยเอาไขมันอันนี้นะครับผสมกับยามะเร็งนะครับแล้วก็ฉีด แทงเส้นที่โคนขานี่แล้วก็ร้อยสายขึ้นไปจนถึงตับเลี้ยวเข้าไปตรงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตับนะครับแล้วเราก็ปล่อยยานี้เข้าไปนะครับเซลล์ตับก็จะจับไอ้ไขมันอันนี้พร้อมกับยาเคมีบำบัดเข้าไปในตัวมันนะครับแต่เซลล์ดีๆนี่ไม่จับ มันก็จะ ฆ่าเซลล์ผิดปกติได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราอุดก็คือเราใช้ฟองน้ำเล็กๆอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอีกนะครับก็คือตัดการส่งกำลังบำรุงนะครับอันนี้ก็เป็นการรักษาแบบประคับประคองนะครับ กับอีกอันหนึ่งทีนี้เป็นการรักษาแบบใช้เคมีบำบัดนะครับ ปัจจุบันเรามียาที่ดีขึ้นนะครับก็คือการรักษาที่เรียกว่าเป็น target therapy นะครับ target therapy คือแต่ก่อนเนี่ยก็หมายความว่ารักษานี่รักษาทั้งประเทศเลย นะครับพอแบบที่สองเนี่ย มุ่งเป้าอีกครับเอาแค่อำเภอนี้อำเภอเดียวเองครับนะครับก็คือ เป็นยาซึ่ง จะถูกจับโดยเซลล์มะเร็งตับเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็น target therapy นะครับ อันดับที่สามเป็นการรักษาที่เรียกว่าเป็น immunotherapy ครับคืออาศัย immuno คือภูมิคุ้มกันของร่างกายเราไปฆ่าเซลล์ที่ผิดเซลล์ที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเซลล์บ้านข้างๆก็ไม่ถูกทำลาย การรักษาพุ่งเป้าเนี่ยก็ยังโอเคยังดีอยู่นะแต่มันดีกว่าการรักษาแบบดั้งเดิมซึ่ง ถล่มถล่มทั้งจังหวัดเลยนะครับ และในคนไข้ซึ่งเป็นในระยะลุกลามนะครับเขาก็เรียกว่าเป็นการรักษาในบั้นปลายของชีวิตครับก็คือให้ยาแก้ปวดให้ยาเจริญอาหารเจาะน้ำออกจากท้องคนไข้จะได้สบายหายใจได้นะครับการใช้สารสกัดกัญชาใช้ยานอนหลับนะครับฟังเทปธรรมะอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นรักษาในระยะสุดท้ายนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็อีกอีกหน่อยก็คงจะไม่มีคนเป็นมะเร็งตับจากไวรัสบีแล้วเพราะเด็กที่เกิดใหม่นี่จับฉีดวัคซีนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจอย่างที่เราทำวันนี้ครับคือดูว่าใครบ้างที่เป็นไวรัสบีใครบ้างที่เป็นไวรัสซีเราจะได้เอามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็รับประทานอาหารที่ไม่ปนเปื้อนสารอะฟลาท็อกซินเลิกบุหรี่เลิกลดสุรานะครับโดยเฉพาะถ้าเลิกเลยถ้ามีตับแข็งร่วมด้วยนะครับ อาจารย์ศิวาพรบอกแล้วบอกว่าถ้าเผื่อมีไขมันในตับก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นออกกำลังกายสม่ำเสมอครับทำน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งตับได้นะครับ มะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ ถ้าไม่นับโดยเฉพาะยิ่งในผู้ชายนะครับเพราะว่าในผู้หญิงก็เป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้วแต่ผู้ชายไม่ค่อยเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบบ่อยสุดนะครับอายุที่พบเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยครับแต่ต้องรู้ไม่ได้เป็นทุกคนมีคนที่มีเสี่ยงนะ ปัจจัยเสี่ยงก็คือมีตับแข็ง ไวรัสตับอักเสบ B หรือไวรัสตับอักเสบ C นะครับ แล้วก็ปัจจุบันไวรัสตับอักเสบ B และ C เนี่ยรักษาฟรีครับไม่เสียตังค์ครับนะครับถ้าท่านใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ของท่านเนี่ยสามสิบบาทบัตรทองที่ไหนประกันสังคมหรืออะไรเนี่ยนะครับเบิกฟรีหมดรักษาให้ฟรีครับผม คนที่รู้ว่าเสี่ยงเนี่ยนะครับต้องไปพบแพทย์สม่ำเสมอทุกหกเดือน ทำไมต้องหกเดือนปีหนึ่งไม่ได้เหรอนะครับถ้าสมมติมีก้อนหนึ่งเซนนะครับ ถ้าหกเดือนเนี่ย พลาดไปมองไม่เห็นนะครับ นะครับ ถ้ารอไปถ้าถ้าหกเดือนไม่มาหาหมอนะครับมาหาตอนสิบสองเดือนเนี่ยจากหนึ่งเซนเนี่ยจะกลายเป็นสี่เซน สี่เซนเนี่ยมันจะเกินแล้วครับแต่ถ้าเราทำทุกหกเดือนนะครับหนึ่งเซนเนี่ยหกเดือนมันจะเป็นสองเซนสองเซนเนี่ยยังรักษาหายครับถ้าสองเป็นสี่เนี่ยก็ดีกว่านะครับแต่ไม่รักษาหายไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละอาจจะหายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นถึงต้องทำการเฝ้าระวังทุกหกเดือนนะครับ พบตอนที่ไม่มีอาการขนาดเล็กรักษาหาย ถ้ามีอาการมาพบแพทย์ห้าปีเหลือห้าคนนั่นเองนะครับรักษาไม่ได้ผลดีครับ
ทอสยกทัพบ้านเด่นทำเลดี ลดราคาสูงสุดถึงร้อยละห้าสิบ มาจำหน่ายกว่า เจ็ดพัน รายการ ในงานประมูลขายบ้านมือสอง ทอสครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ นายกฤษเสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนอยากมีบ้าน จัดงานประมูลขายบ้านมือสอง ทอสประจำปี ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา คัดบ้านมือสอง ทอสบ้านเด่นทำเลดีมากกว่า เจ็ดพัน รายการ ทั้งประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าทั่วประเทศ ในราคาลดพิเศษสูงสุดร้อยละห้าสิบ จากราคาประเมินในปัจจุบันแบ่งเป็นทรัพย์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งพันแปดสิบแปด รายการ เปิดประมูลในราคาต่ำสุดเพียง สี่หมื่น บาท ส่วนทรัพย์ในภูมิภาคนำออกประมูลมากกว่า หกพันห้าร้อย รายการ โดยมีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุดเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาท พิเศษผู้ชนะการประมูล รับสิทธิ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำสุด นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรับของที่ระลึกได้ในวันประมูล สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน กด ห้า หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือดูข้อมูลบ้านมือสอง ทอสได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี โฮมเซ็นเตอร์ ดอท คอม Mobile Application จี เอช บี All Home และที่ ไลน์ Official Account at จี เอช บี All Home หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ